ในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาคุณแมวสาว
ค่ะ
ในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาผมมีความรู้สึกว่าประเทศไทยผ่านอะไรมาเยอะมาก
อืม
ประเทศไทยต้องเจออะไร กับอะไรที่ต้องถือว่าหนักมากๆเลย
อืม
ในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมานับเป็น สัปดาห์ที่ประเทศไทย ผมว่าสถานการณ์มันถลำไปเยอะแล้ว
อืม
ไม่ทราบสิครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกวันแหละ
ค่ะ อืม
เราจะไล่เรียงสักนิดไหมครับว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาได้เกิดอะไรขึ้นที่บอกว่ามันเป็น จุดเปลี่ยนจุดยกระดับของสถานการณ์นะครับ
ค่ะ
เริ่มจาก เริ่มจากวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมก่อน
อืม ย้อนกลับไป
จำได้ไหมครับจันทร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม กลุ่มราษฎรเยาวชนปลดแอก เคลื่อนขบวนไปจัดกิจกรรมที่หน้าสถานทูตเยอรมัน
อืม
จำได้ใช่ไหมฮะจำได้ใช่ไหมฮะ
จำได้จำได้อืม
จำได้ใช่ไหมฮะ กิจกรรมที่หน้าสถานทูตเยอรมันคืนวันนั้น ยี่สิบหก ตุลาคม มันเป็นจุด ที่อาจกล่าวได้ว่า มันได้ยกระดับสถานการณ์ถึงขั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนแล้วกระมังผมก็ไม่ทราบ
อืม
คือมันชนเพดานแล้วล่ะ
นั่นคือ
เราพูดแค่นี้ก็แล้วกัน
เหตุการณ์วันนั้น อืม
นะครับ
ค่ะ
ขยับมาอีกวันหนึ่ง คราวนี้น่าจะเป็นวันพฤหัสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ยี่สิบเก้า ตุลาคมใช่ไหม ถัดมา
วันพฤหัสที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมปรากฏว่า กลุ่มราษฎร
อืม
เยาวชนปลดแอก
เข้าไปนัดรวมตัวกัน
เคลื่อนขบวน ไปจัดกิจกรรมที่หน้าวัดแขกถนนสีลม
ถนนสีลมอืม
หน้าวัดแขก
ใช่ค่ะ
หน้าวัดแขก ผมคงไม่ย้อนความนะครับว่ากิจกรรมที่ไปเปิดการแสดงแถวๆวัดแขกสีลมนั้นเป็นกิจกรรมอะไร
มีอะไรอย่างไรบ้าง รับรู้รับทราบกันไปหมดละ
เราไม่ทราบ
อืม
เรา เราขอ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 ไม่พูดถึงก็แล้วกัน เราพูดในเชิงของโครงใหญ่ของสถานการณ์ นั่นก็เป็นอีกครั้งนั่นก็เป็นอีกครั้งนะเป็นอีกกิจกรรมนะที่ตอกย้ำว่า
อืม
เด็กๆได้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 ทำให้ สถานการณ์มันมาถึงจุดที่ยกระดับจนกระทั่งทะลุเพดานละ
ค่ะ
ทีนี้พอมันยกระดับ มันถึงขั้นนำไปสู่ จุดเปลี่ยนได้นะครับและและมันจะจบอย่างไรผมก็ไม่ทราบก็พักไว้แค่นั้นก่อน แต่ทุกคนก็เฝ้ามองด้วยความไม่สบายใจ
อืม
ไม่สบายใจเลย
ค่ะ
นะครับ จำได้ไหมครับแฟลชม็อบเนี่ย ครั้งแรกเลยที่จุดติด จุดติดด้วยสองประเด็น
อืม
จริงๆจุดติดด้วยประเด็นเดียว
ค่ะ
สืบทอดอำนาจ
สืบทอดอำนาจ
จากจากจากธงเรื่องสืบทอดอำนาจ แฟลชม็อบตอนแรกเลยก็
อืม
จี้ไปที่นายกลุงตู่
อืม
แล้วก็จี้ไปที่รัฐธรรมนูญเท่านั้นนะ
ใช่แก้รัฐธรรมนูญกับนายกต้องลาออกนั่นแหละ
เท่านั้นนะ
อืม
เท่านั้นนะ
ใช่
เพียงแค่ตอนหลังเท่านั้นเองมันมีอ g e n d a พิเศษมีธงพิเศษโผล่ขึ้นมาก็คือปฏิรูปสถาบัน
เออ แล้วก็เดินตามนั้นมาเรื่อยๆนะ
ครั้งนั้นครั้งนั้น มันมันมีปุจฉากันอยู่ในสังคมว่าเอ๊ะน้องๆเด็กๆแฟลชม็อบเกินธงหรือเปล่า
อืม
อาการเกินธงมันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
รายการของเราก็เคยเตือนกินข้าวทีละคำนะ
อืม
อ่ะโอเคจบไว้แค่นั้นก่อน แต่ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมา พูดพูดกันอย่างนี้ถ้าทัวร์จะลงหมาแก่ ก็น้อมรับนะ ก็ไม่ทราบสิครับ จากใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยสถานการณ์ของบ้านของเมือง ครั้งกันนั้นก็พูดกันว่ามันเกินธงนะ
อืม
หยุดคิดนานๆสักนิดหนึ่งดีไหมอะไรประมาณนั้นนะนะครับ
อืม
แต่ในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาการเคลื่อนไปที่หน้าสถานทูตเยอรมันการไปจัดอีเวนท์ที่วัดแขกศรีลม มันทำให้ ยกระดับขึ้นไปอีก
อืม
ทะลุเพดานแล้วล่ะ
ค่ะ ก็เห็นทิศทางของการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม
มันก็มีคำอยู่คำหนึ่งก็คือเฮ้ยนอกจากเกินธงแล้วมันจะเลยเถิดไหม
อืม
หมายถึงจะทำให้สถานการณ์มันเลยเถิดไหม
ค่ะ
นี่บริสุทธิ์ใจจริงๆนะถ้าทัวร์จะลง ก็ขอให้มีสติกันสักนิดหนึ่งนะครับมันเลยเถิดไหม สถานการณ์เลยเถิดมันจะนำไปสู่อะไร แต่คราวนี้จากวันที่ยี่สิบเก้าขยับมาวันศุกร์ที่สามสิบตุลา ศุกร์ที่สามสิบตุลาวันนั้น ตำรวจได้นำรถ ไปรับตัว เพนกวินกับไม้จากเรือนจำพิเศษกรุงเทพถนนงามวงวาน
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จำได้ค่ะ
เพื่อที่จะนำตัวไปที่สน.ประชาชื่น
ค่ะ
ถูกปล่อยตัวจากคดีหนึ่งก็มีอีกคดีหนึ่งเขารอตะครุบตัวอยู่
อืม ใช่ แล้วก็มีอีกหลายคดีที่รอต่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 อกันเลย
ดังนั้นดังนั้นเมื่อถูกปล่อยตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
เมื่อมีอีกคดีหนึ่งรออยู่ดังนั้นสน.ประชาชื่นซึ่งเป็นปลายทาง
เออ ค่ะ
ก็ส่งรถไปรับบุคคลทั้งสองที่จะเคลื่อนมาที่สน.ประชาชื่น
ค่ะ
จังหวะที่จะเคลื่อนมาที่สน.ประชาชื่นนั่นเองมันก็ได้เกิด
อืม
สภาพตะลุมบอนไปดูทีละคลิปไปดูทีละคลิป
ค่ะ อ่ะไปดูพร้อมๆกันอืม
ไปดูคลิปที่หนึ่งฮะ
ค่ะ
เอาละครับ
อืม
เอากันให้ครบๆจากนั้นจึงย้อนกลับมาสรุปกันนะครับไปดูคลิปที่สองฮะ
เชิญค่ะ
ที่สิ้นผลไปแล้ว ดังนั้นจึงเป็นการจับเลยไม่ถูกกฎหมาย เราขอทนาย ทนายมาหาผมแต่จู่ๆเขาก็ไล่ทนายออกไป เมื่อผมขอทนายอีกครั้งหนึ่งทนายไม่มาหาผมมีแต่ตำรวจนอกเครื่องแบบพวกนี้ที่ไม่ยอมมา
เอาละครับไปดูคลิปที่สามฮะ
ตัว
ไปดูคลิปที่สามครับ
อืม นี่ทุบกระจกละ
อืม เอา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 
อ่า
เห็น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 เหตุการณ์ตอนท้ายๆไหมครับ
อืม
เอาหมวกกันน็อกไปทุบกระจกรถผู้ต้องหา
ทุบกระจก ใช่
ผู้ต้องขัง
ใช่ที่ไม้กับเพนกวินอยู่ในนั้นนั่นแหละ ตรงจุดที่นั่งเลยแหละ
รถผู้ต้องขังของตำรวจ
<laughs> อืม
เหตุการณ์มันชุลมุนแต่เห็นในคลิปใช่ไหมคลิปแรกเรายังเรายังได้เห็นหน้าไม้
ใช่
ไม้นั่งอยู่ในรถผู้ต้องขัง
ไม้กับเพนกวินใช่อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
สภาพช็อตนั้น
อืม
สภาพช็อตนั้นของไม้ก็ยังไม่มีอะไร
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไร
อืม
ภาพโดยรวมๆเนี่ย ผมถือว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะยกระดับนะ มันยกระดับจริงๆ
ค่ะ
คือคราวเนี้ยคือคราวเนี้ย คือคราวเนี้ยตำรวจ มีโอกาสมากเหลือเกินที่จะตั้งข้อกล่าวหาชิงตัวผู้ต้องหา
อืม ก็ไปกักรถไงพยายามที่ไม่ให้ไป
ถ้าเจอข้อหาชิงตัวผู้ต้องหานี่เรื่องใหญ่มากนะ
อืม
ชิงตัวผู้ต้องหานี่ใหญ่มากนะ
ค่ะ
ใหญ่จริงๆฮะ เอ้ย น้องเอ้ย มันจะไปกันใหญ่นะเนี่ยต้องมีสติกันนิดหนึ่ง
อืม
มันต้องใจเย็นๆนะ หายใจลึกๆน้องจากวันที่สามสิบขยับมาวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายน
อืม
วันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ในโซเชียลของ เยาวชนปลดแอกของราษฎรเขาก็โพสต์สองข้อความ
อืม
ข้อความแรกถูกโพสต์ออกมาในรูปของกราฟิกอินโฟกราฟิกนะครับ
ค่ะ
ไม่ลดเพดาน
อืม
ไม่ลดเพดานใช่ไหมครับ
ค่ะ
อินโฟกราฟิกไม่ลดเพดานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ลดเพดาน
ไม่ลดเพดานข้อเรียกร้อง
พูดกันง่ายๆสถานการณ์คือในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยความเคารพนะช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ในรอบเจ็ดก็บอกแล้วไงในรอบเจ็ดวันที่ผ่านมาอย่าว่าแต่สังคมในภาพรวมเลย แนวร่วมของน้องๆเองเขาก็ยืนมองด้วย อาการไม่สบายใจ ยี่สิบหกมายี่สิบเก้า
อืม
มาสามสิบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เริ่มก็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 เริ่มมีการเปิดเปิดเปิดประเด็นสถานการณ์มันจะเลยเถิดเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
อืม
ปรากฏว่าเมื่อวาน ตอนค่ำๆกระมัง
อืม
ในเพจของเยาวชนปลดแอกก็โพสต์สดออกไปเลยไม่ลดเพดานสามข้อเรียกร้อง
อืม ยืนยันสามข้อเรียกร้องเดิม
ข้อที่สามยังจะต้องมีปฏิรูปสถาบัน
ก็นั่นแหละ คือยังเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้อง
โอเค
เพราะมันก็เริ่มมีกระแสว่าเอ๊ะ
โอเค
หรือจะมีการปรับเปลี่ยนท่าทีต่างๆ
โอเค
นี่ก็เลยออกมาสยบเลยอืม
ขณะเดียวกันนะขณะเดียวกันก็ได้โพสต์อีกหนึ่งข้อความในรูปแบบของอินโฟกราฟิก
ค่ะ
สิ้นตุลา
แต่ก็ยังไม่ลาออก ขอซาวเสียงทุกคนว่าต้องการต่อสู้รูปแบบไหนกับความหน้าด้านนี้อ่ะจุดๆๆ
จุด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 พอแล้วพอแล้วจุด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 
ไปละอืม อืม
ครับหนึ่ง
หนึ่ง เดินขบวนเรียกร้องทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สอง เดินขบวนเรียกร้องทุกเย็นวันจันทร์ถึงพฤหัส กำลังซาวเสียงนะคะ ว่าจะเอาข้อไหนจะเอาศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือวันจันทร์ถึงพฤหัสหลังเลิกงาน
ผมมีความรู้สึกอย่างนะที่ที่ที่เขาเป็นห่วงกันกับสถานการณ์ที่มันไปกันถึงขนาดนี้ก็คือหนึ่ง นับจากนี้สังคมไทย จะไม่เหมือนเดิม
อืม
หรือ นับจากนี้จับตามองสังคมไทยจะย้อนกลับไปเหมือนเดิม
ค่ะ
มันมีสองคำนะ
อืม
ฝากน้องๆตั้งสติกันนิดหนึ่งคุมอารมณ์ตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับ ตั้งสติ คือขณะนี้ ก็มีโอกาสได้แย่ๆเข้าไปในวงของพวกเขาอะนะก็พบอยู่อย่างหนึ่งว่า ในความเป็นม็อบในมิติใหม่ๆไม่มีแกนนำมีแต่แกนนอนทุกคนเป็นแกนนำหมด
อืม ค่ะ
แต่คำว่าทุกคนเป็นเป็นแกนนำหมดในความเป็นจริงก็มีคนประมาณจำนวนหนึ่งอะสักจำนวนหนึ่ง
เป็นหลัก อืม
หลักๆนะสัก
คอย control ทิศทางอืม
เจ็ดแปดคนไม่เกินสิบคนนะ
อืม
ห้าถึงสิบคนเนี่ยจะเป็นคน
กำหนดทิศทาง
เป็นคน control ทิศทางนั่นแหละที่บอกว่าไม่มีแกนนำในความเป็นจริงนะโดยทางธรรมชาติมันก็มี
อืม มีแกนหลักๆอยู่แหละจำนวนหนึ่ง
มันก็จะมีแกนหลัก
อืม
ไม่มีไม่มีผู้นำแต่มีแกนหลัก
อืม
เขาจะคุยอยู่เนี่ยปรากฏว่ากลุ่มความคิดทางฝั่งของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมค่อนข้างจะเป็นกลุ่มความคิดที่สามารถ
อืม
นำความคิดได้ทั้งหมด
อืม
กลุ่มอื่นๆก็ฟังมาว่าก็เริ่มตั้งคำถามเยอะพอสมควรกับสถานการณ์ที่มันไปไกลเหลือเกินเนี่ย
อืม
แต่ปรากฏว่ามันก็ต้องว่าตาม
ทิศทาง
การนำของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ก็ไม่ทราบสิครับก็ได้แต่ยืนมองด้วยความเป็นห่วงนะ
อ่ะต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะสำหรับสถานการณ์หลังจากนี้อืม
ผมคาดเลยผมมีโอกาสทัวร์ลงผมแต่ว่า
ว่า
จากหัวใจจริงๆนะ เราคงอยู่กันเราคงจะอยู่กันเราคงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะหรือเราจะย้อนกลับไปแบบเดิม
อืม